เสด็จรับ เจ็ดคิ้วเก้าถวายทั้ง18ลาย
นี่เด้
เป็นของ
ลายตะขอ ตะขอเก่าหรือตะขอใหม่ มันมีตะขอที่เพิ่น
แต่ก่อนเขาเอิ้นมาไล่นาคมาไล่อันนี้นะขอ
ไม่ที่เพิ่น อันนี้เพิ่นออกแบบแต่ลายขอบ้านเราดั้งเดิม แต่
หัวนาคไล่ขอเพิ่นเอิ้นใหม่น่ะไล่ขอแต่ก่อนเขาเอิ้นอิหยังนี่แหละไล่นาค
ลายขอบ้านเรา
แล้ว เออ มีคุณหญิงอะไรที่มาเมื่อวานเนี่ย เออก็เลยบอกให้เขาพาเสียตาจังหวัดพาไป ให้พามาหาร้านเธอดิ
แล้วร้านหวานอยู่ไหนอะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับตามรับสั่งของพระ
ขวัญผาขวัญแพ้ ขวัญครูบาอาจารย์สร้างท่อผากาให้มาสามือนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จเยี่ยมพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอคำม่วงเมื่อปี 2560 ได้หรือเรียกว่าผ้าเบียง ได้ทรงสนพระทัยเป็นอย่างมาก จึงได้โปรดให้มีการสนับสนุนและให้มี พระราชดำริให้ขยายหน้าผ้าให้กว้างขึ้น เพื่อที่จะนำไปตัดเย็บ เป็นเสื้อผ้าได้ การพัฒนา ชุดที่ 5 อำเภอหนองกรุงศรี ผู้เดินแบบ นายธนโชติอัศวภูมิ และนางสาว
ยกสิ เป็นก็คือเปลี่ยนอยู่หั่นล่ะ แต่แม่ตัวเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เป็นผ้าอะไรอะครับคุณนายคุณยาย
เป็นผ้า ขี้งาจ้ะ เป็นผ้าห่ม
ผ้าห่มขี้งาเหรอ
จ้า
อันนี้ทอนานหรือยัง
นานแล้ว
อันนี้จะไปขายที่ไหนเอ่ย
ไม่รู้จะเอาไปที่ไหน